ครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมสิให้ผ้าพี่จ่าดำนะครับผมผ้าเบิ่งงัวแต่ละโตนะครับผมว่าโตนี้นะครับผมเพิ่นเลี้ยงมาจังใดมีอหย่างโตใดแน่นะครับผมเดี๋ยวไปตัวแรกก่อนเลยครับไปตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ครับอีนั่นไปขอกละตัวนี้เป็น ลูกตัวใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกเอ่อ จำชื่อพรบ่ได้ละแต่เป็นเป็นเป็น
จำซื้อ
งัวฝาแฝดครับ
งัวฝาแฝดอ๋องัวในคอกเขาเอง
งัวฝาแฝด งัวคอกเรานี่แหละ
อ๋อแฝดตัวนี้กับตัวใดครับผม
เนี่ยครับเดี๋ยวให้ลุง
อ๋อแฝดตัวนี้กับตัวนั้น
เอ่อเดี๋ยวให้ลุงเอามา
อ๋อ อ๋อพ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกัน
แม่เดียวกัน
แม่เดียวกัน
อ๋อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจุ้งออกมองแสงเนี่ยก็ได้ครับ
ครับ
จ้ะมันไปเห็นบ่อ๋อ นี่นะครับผมโอ้นี่งัวฝาแฝดนะครับผมพ่อเดียวกันแม่เดียวกันแม่นบ่ครับผม
ไป ครับ แม่
แม่มันนี่คือเป็นแม่ในคอกเฮาหรือว่าจังไดฮะ
แม่มันนี่เป็นแม่เอาเอาเขามาครับ
อ๋อเฮาซื้อเขามา
ครับ
มาท้องอยู่ที่เฮาหรือจังไดครับผม
ครับ
มาท้องอยู่อยู่นี่
ครับมาคลอดอยู่นี่
มาขอดอยู่นี่ออกมาเป็นสองตัวนี้เลย
ครับ ครับ
ป๊าดนี่ท่านผู้ชมได้งัวฝาแฝดเลือดร้อยนะครับผม
ฝาแฝด
ถือว่าคุ้มเลยแม่นบ่ครับนี่
<laughs> ครับ
อ๋อนี่นะครับผม
ครับ
ตัวนี้ซุ้มนี่เขาจักปีแล้วครับ
ตัวนี้ก็เขา สี่ปี
สี่ปี
สี่ปีห้าปีแล้วครับห้าปีแล้ว
อ๋อห้าปีได้ลูกได้ลูกจักโตแล้วครับ
ได้ลูก สามตัว
สามโตอ๋อ
สี่ สี
สี่ค่าท้อง
คือคือตอนนี้ผสมไปแล้วทั้งทั้งคู่แหละ
อ๋อผสมไปในท้องแล้ว
ทั้งคู่ครับ
ครับอ๋อ
ผ่านรอบ สองแล้วแต่ยังไม่ได้ตรวจ
ครับผม อ๋อนี่นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นงัวเฟรมเฟรมกลางไปหาใหญ่หรือว่าเฟรมใหญ่เลยนะครับผมว่า
ตัวนี้ ครับ ครับ
นี่นะครับผมพี่จ้าสูงเท่าไหร่นะครับผม
ของผมร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบแปดนี่นะครับเบิ่งเบิ่งงัวเพิ่นนะครับผมมันอาจจะดำๆแน่แสงแน่เพราะว่ามันอยู่ใต้ห่มปาล์มนะครับผมเพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยให้มันยางในห่มปาล์มเลยนะครับผมอันนี้งัวฝาแฝดนะครับผม
ครับ ครับ
อ๋อแต่
นั่นแหละลูกเขาเนี่ย
อ๋อลูกเขามีผลผลิตแล้ว
ลูกของแม่นี่ ครับ ลูกเขาก็ได้ได้ลูกแล้วมีหลานแล้ว
อ๋อ อ๋อครับอ๋อต้นต้นนี้ซื้อจังไหนนะครับพี่จ่า
ไอ้ลุงเรียกอะไรนะ
เบอร์
แฝดหนึ่งแฝดสอง
แฝดหนึ่งแฝดสอง
นี่แฝดหนึ่ง นี่แฝดสอง
อ๋อนี่แฝดหนึ่งนี่แฝดสองนะครับผม
หนึ่ง ครับหนึ่งจะหนาออกบดบดดำดำ
อืมมีสูตรแบบไหนบ่ครับพี่จ่าคือผสมแล้วได้แฝด
อืมบ่มีเด้อ
บ่มี <laughs> บ่มีนะครับมันมันได้ของมันเองแม่นบ่ครับ
สุด ครับ ครับ
อ๋อมันได้ของมันเองนะครับผมนี่นะครับผมโอ้ยนี่นะครับผม แล้วก็ทองอีกแล้วนะครับผม
ครับ
โอ้นี่นะครับแฝดหนึ่งแฝดสองนะครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งอ่อมๆก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ใหญ่อีหลีครับลักษณะว่าเพิ่นสุขภาพก็ดีนะครับผมเพิ่นมีพื้นที่ปล่อยยางน้ำนะครับผมนี่เดี๋ยวพาเบิ่งนะครับผม นี่ อ้วนเลยนะครับผม นี่ครับผมโครงสร้างใหญ่ๆเลยครับอันนี้พื้นที่ปล่อยจักจักไรครับพี่จาเวลาปล่อยให้มันยาง
สิบกว่าไร่ครับ
สิบกว่าไร่
ครับ
ยามเช้าให้
ที่ทั้งหมดมันสิบสองไร่
เลี้ยงจังไดเนี่ยครับยามเช้า
น้ำเศร้าก็อาหารข้น
อาหารคน
อาหารข้นแล้วก็ฟาง
ฟางให้กินโตละเท่าไหร่ครับผมอาหารคนโตละจักโลประมาณครับ
อาหาร ตัวละสองสามโลแล้วครับ
สองสามโลแล้วก็ให้กินเฟื่องบ่ครับผม
ครับแล้วก็เฟื่องเฟื่องสองก้อน
เฟื่อง สองก้อน
ครับ
สองก้อนกับงัว
เพราะเฟื่องเบิด เอ่องัวสิบกว่าตัวเนี่ยครับ
เบิดเลย สิบกว่าโตเฟื่องสองก้อน
ครับ
หลังจากนั้นก็
ก็ปล่อยยาง
ปล่อยยาง
ตอนแรกก็จังว่ากันไหม
อ๋อตอนแรกก็ให้กินซ้ำเก่าคือเก่า
ครับ
อ๋อ นี่นะครับผมงัวเพิ่นก็สิสุขภาพดีนะครับผมอันนี้แฝดหนึ่งแฝดสองนะครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่จ่าพาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
ครับ
นี่นะครับผมแฝดหนึ่งแฝดสอง
เนี่ย
โอ้นี่นะครับผม นี่บราห์มันเลือดร้อยได้แฝดนี่ก็คุ้มเลยนะครับผม
ครับ
นี่ อ่า
นี่ ลูกของแฝดหนึ่ง
อันนี้ลูกของแฝดหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
คาราเมลอันนี้ก็ลุงตุ
อ๋อ
อพปรว่างงานก็มาเลี้ยงวัว
นี่ ครับนี่ลุงตุ เลี้ยงซอยเลี้ยงเพื่อนนะครับผม
<laughs> ครับ
อันนี้ลูกของแฝดหนึ่งเมื่อกี้นะครับผม
ครับ
ตัวแฝดหนึ่งเมื่อกี้โอ้นี่ก็เฟรมใหญ่อันนี้ก็ได้ลูกแล้วแม่นบ่ครับนี่
นี่ก็ได้ลูกแล้ว
อ๋อนี่นะครับผม
แต่ว่า ไอ เป็นสัตว์รอบเมื่อกี้ยังบ่เอา
อ๋อ เป็นสัตว์แล้วได้ลูกแล้ว
ครับ
อ๋อนี่นะครับลูกของแฝดหนึ่งตัวนี้เพิ่งเพิ่งได้ลูกแรกบ่ครับผม
เพิ่งได้ลูกแรก
อ๋อได้ลูกแรก เอ่อแล้วงัวเลือดร้อยจังซี่มันมันขึ้นเร็วบ่ครับหรือว่าขึ้นช้าบ่ครับหรือจั่งใดฮะ
มัน ผมว่าอยู่ที่ การเลี้ยงมั้งวัว
อืม
เลือดร้อยหรือวัวพื้นบ้าน
ครับ
ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์เลี้ยง สุขภาพดีผมว่าธรรมชาติเขาก็ เขาก็เป็นสัตว์ตามธรรมชาติแหละ
อืม
แต่วัวปกติที่ฟาร์มก็ ประมาณสองเดือน ก็กลับสัตว์แหละครับ
อ๋อ
ได้ลูกแต่ว่าอยู่ที่เราแหละว่าจะ
ครับ
ผสมเลยหรือว่ารอ
อ๋อครับผม ก็ส่วนใหญ่ที่ฟาร์มเฮาก็ประมาณสองเดือนสามเดือนแม่นบ่ครับผม
ครับครับ
อ๋อ นี่นะครับอ๋อนี่
นู่นนะลูกลูกลูกตัวตัวที่สาม
อ๋อ
ไอ้ลูกลูกตัวที่สองของแฝดหนึ่ง
อ๋ออันนี้ลูกตัวที่สองอันนี้ลูกตัวแรกเนาะครับเนาะ
นี่ ลูกตัวแรก
เมื่อกี้ลูกตัวแรกอันนี้ลูกตัวที่สองของแฝดหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับ
อันนี้นะครับผม
เป็นลูกของ เป็นลูกของพารากอน
อ๋อเป็นลูกของพารากอนนะครับผม
ครับ ตัวตัวตัวลูกแรกกับพารากอนลูกพารากอนคือกัน
นี่ อ๋อลูกแรกกับพารากอน
อันนี้กับพารากอน
อันนี้กับพารากอนนะครับผม
ครับ นี่ลูก
อันนี้ก็งัวสาวนะครับผม
งอสาว
อ๋อนี่นะครับผม
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดสิบแปดเดือน
สิบเจ็ดสิบแปดเดือน
ครับ
อ๋อแล้วตัวทั้งขางนี่แหละครับผมเป็นลูกของตัวไหนฮะ
ตัวทั้งข้างลูกลูกของโรซาริโอ
โรซาริโอ
ครับ
ครับอายุจักเดือนแล้วครับผม
ซ้ำกันแหละครับ
ซ้ำกันสิบเจ็ดสิบแปดเดือนซ้ำกัน
ครับครับเกิดเกิดไอ้นี่เกิดก่อน วันเดียว
อืม
ไอ้นั่น ไอ้นี่เกิด ยี่สิบห้าไอ้นั่นเกิดยี่สิบหก
อ๋อครับผมยี่สิบห้ายี่สิบหก
ครับ
จริงๆตัวจริงอ่ะสีแดงไงนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในโฮมอาจจะสีแบบดูจืดๆไปแน่จักหน่อยหนึงนะครับผมนี่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
อ๋อนี่นะครับผมอันนี้ก็เลี้ยงคือกันเลยแมันวะครับผม
ครับให้คือกัน
ให้ อาหารคนแล้วก็ฟางแล้วก็ปล่อย
ครับ
ยามแลงมากก็ให้อาหารคนแล้วก็ฟางแมันวะครับผม
ครับ
อ๋อ ครับผมอ๋อเดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับผมตัวตัวนั่นบ่ครับผม
ครับ
แม่ใหญ่ๆนั่น
ตัวนี้แม่ใหญ่นี่ เอาเข่าครับ
แม่ใหญ่นี่น้ำเขาเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เฟรมใหญ่
จากซี เอ็น
ครับอันนี้ลูกลูกพ่อใดครับนี่
แมกเนติกครับ
แมกเนติก
ครับ
อ๋อลูกจักโตแล้วครับผมนี่
เพิ่งได้ลูกแรกครับ
เพิ่งได้ลูกแรกแม่สาวบ่ครับนี่
ครับ
ป๊าดใหญ่แห้งนะครับผม ป๊าดลูกหน่อยเพิ่น
เพิ่งลูกเพิ่งลูกเพิ่งลูกตัวแรกนี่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 
อ๋อนี่นะครับลูกหน่อยจักเดือนแล้วครับลูกหน่อยนี่ครับ
นี่ลูกสาวเพิ่นได้สี่เดือน
สี่เดือนลูกลูกพ่อใดครับนี่
อันลูกนี่พอพอทับจริงผสมจริง
อ๋อ
อัน ลูกโอเล่พอชื่อโอเล่จากฟาร์มพีประเสริฐ
อ๋อ อ๋อเพิ่น
อยู่ อัน
เพิ่นผสมมาบ่ครับผม
บางน้ำเปรี้ยว ผมเอาไปไปผสมไปให้
อ๋อ
เขาผสม
ครับผม
พ่อพันธุ์ ทับจริง
อ๋อนี่นะครับผม โอ้ สวยนะครับผม แบบแบบนี้มีเปิดแบ่งอหย่างบ่ครับผม
มาปาง เอ้ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดครับ
ยังท่านได้เปิด
เก็บ
เก็บก่อนเนาะครับอ๋อแต่ที่ผ่านมาก็มีเปิดแบ่งไปอยู่แม่นบ่ครับผม
เก็บครับ ครับครับก็แบ่งไปเรื่อยๆแล้วครับ
อ๋อ แบ่งไปเรื่อยๆอ๋อ
ก็เป็น เอามา เป็นค่าอาหาร
อืมครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็สามารถมาเบิ่งมาชมได้แม่นบ่ครับผม
มาเบิ่งมาชมครับ
คันมีช่วงจังหวะที่เปิดแบ่งมีโตน้อยก็สามารถจับจอง
ครับ
สามารถขอแบ่งปันพันธุกรรมได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
อ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับผมที่ผมว่าลักษณะดีเลยล่ะครับผมผมที่ไปเบิ่งหลายๆฟาร์มมาตดฟาร์มนี่ก็ลักษณะดีเลยเฟรมที่เป็นเฟรมที่บ่น้อยนะครับแล้วก็บ่ใหญ่แห้งแล้วก็แต่ผมว่าเป็นเฟรมที่อีสานบ้านเฮาเอามากเพราะมันจะใหญ่ๆนะจักหน่อยนะครับผมผมก็ว่าก็ใหญ่อยู่นะฮะ
ครับ
<laughs> แต่ผู้ใดว่าผู้ใหญ่ผมก็ว่าใหญ่อยู่นะครับผมก็เฟรมใหญ่ที่ที่ซึ่ง คิดว่าหลายๆท่านน่าจะชอบนะครับผมก็ใกล้บ้านนะครับผมสำหรับผู้ใดที่อยากสิมาเบิ่งงัวบราห์มันเลือดร้อยก็มาเบิ่งได้
อันนี้แม่แม่ท้องเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าปลายเดือนหน้าก็ได้คลอดแล้ว
อ๋อ ครับผม อ๋อแม่นี่ ลูกพ่อใดครับผมนี่
อันนี้ท้อง ท้อง เป็นตัวเขาเนี่ยเป็นลูกโอโลแปดร้อยแต่ว่าเขา
อ๋อ
ผมผสม หกศูนย์สี่ทับสี่ออกฟอร์ดไว้
อ๋อออฟฟอร์ดนี่บราห์มันขาวบ่ครับผม
บราห์มันแดง
บราห์มันแดงอ๋ออ๋ออ๋อครับผม อันนี้โอ้ท้องจักเดือนแล้วครับนี่พี่จา
เดือนเดือนหน้าปลายเดือนหน้าเนี่ยก็คลอดแล้วมั้งครับ
อ๋อไปเดือนหน้าก็คลอด
ครับกำหนดมัน ปลายเมษาเมษา
อืม
ต้นพฤษภาครับ
ครับ โอ้ขุนน้ำนะท่านผู้ชมนี่ให้จับขุนเชื่อง
ปลายปลาย ช่วงนั้น ครับ
อ๋อนี่นะครับผม สำหรับ
เนี่ยลูกลูกเขา
อ๋ออันนี้ลูกเขา
เนี่ยครับ
ลูกของตัวนี้แม่นวะฮะ
ครับลูก ลูก
อ๋อลูกของตัวนี้นะครับผม
ครับ
อันนี้เป็นลูกของพ่อใดนะครับผม
ลูกลูกวินครับ
ลูกวินอ๋อนี่นะครับผม ลูกวินโอ้แม่เขาเชื่องแห้งนะครับผม นี่นะครับผม ลูกวิน อ๋ออันนี้ก็ยังท่านได้เปิดแบงค์เนาะครับเนาะ
ยังครับ
อ๋อนี่นะครับผม ย่างไปอันนี้ก็แม่เขานะครับสำหรับผู้ใดพื้นที่ใกล้เคียงอยากมาเรียนรู้อยากมาเบิ่งก็มาได้แม่นบ่ครับพี่จาครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อผู้ใดบอกว่ายังท่านเคยเห็นงัวบราห์มันเลือดร้อยเป็นจังไดการเลี้ยงจังได
บ่ ครับ
ให้อาหารคือว่าบ่ก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับผมใกล้ๆอยู่ที่สำโรงทาบเฮาก็มีนะครับผมนี่มาได้เลยนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
อ๋อนี่นะครับผมโอ้
มาบ่บ่เจอผมก็จะจะเจอลุงนะครับลุงลุงจะอยู่ตลอด
อ๋อ ครับคุณลุงจะเฝ้าให้ประจำเลยเนาะครับเนาะ
ครับเพราะว่าผมจะทำงานอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ อ๋อพี่จาจะทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
ครับอ๋อนี่ขันมากก็โทรมาติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ได้เลยแม่นบ่ครับผม
ได้ครับผม
อ๋อนี่นะครับผม นี่ก็เป็นอีก หนึ่งตัวนะครับผมที่ สวยเลยนะครับผมนี่ลักษณะดี
อันนี้ก็เอาเข่ามาจาก
อันนี้น้ำเขาไหมนะครับ
จอน จอนบามัน
อ๋อจอห์นบามันอยู่กรุงเทพแม่นบ่ครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ
พัฒนาการ
นี่นะครับผม
สามสอง
โอ้ยนี่นะครับผม อย่างสวยงามเลยนะครับมีแต่เฟรมใหญ่ๆงามๆนะครับผมลักษณะดีสุขภาพดีนะครับผม นี่ โอ้นี่นะครับ อันนี้เดือนหน้าก็จะคลอดนะครับผม สวยนะครับผม บางคนบอกว่าเอ๊ะดูในคลิปแล้วอาจสิอยู่ในโฮมอาจสิแสงบ่จริงก็แนะนำให้มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับผมนี่ก็สิเห็นว่าแสงกับในคลิปมันอาจจะบ่ค่อยเหมือนกันเท่าใดนะครับผมแต่ว่าตัวจริงแล้วนี่งามใหญ่ครับผม นี่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมสำหรับผู้ใดมีพื้นที่จำกัดหรืออยากเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่จาหลายๆครับผมที่พามาชมนะครับผมสำหรับผู้ใดมีข้อข้องใจมีข้อสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับหรือว่าจะ inbox เข้าไปที่ เฟสบุ๊ค ของพี่จานะครับผมที่ผมขึ้นให้เลยนะครับผมหรือว่าสิมาตามที่อยู่เบอร์โทรของที่ตั้งฟาร์มนะครับผมก็สามารถมาเรียนรู้มาเบิ่งได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่จาหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ